สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันรอบดึกมื้อนี้ ตำบักม่วงยั่วๆจ้ากับผักขา บักแข้ง ผักเครื่องเคียง แล้วก็ผักกระถินอ่อนนี่ค่ะ ผักขาจากสวนหลังบ้านพี่น้อง ปลูกเองกินเอง ของมัก ของมักเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมา
แซ่บ
ใส่เออลืมบอกว่ามีบักสะตอน้ำพี่น้องตำใส่บักสะตอน้ำ
ใส่ ใส่ม่วงตำสตอ
มา
อืม
อืม
แซ่บ
ผักมีข่าเขากันครับข่าอ่อน
แซ่บไปครับหมอ
น้ำปักมือพี่น้อง ไว้ตำเองได้ผมม่วงนี่ ผัวตำให้กินพี่น้อง เพิ่นว่าตำเอาท้ายร่มกีบรอบเด็กเพิ่นว่าเพิ่นบอก จัดให้แน่จักบาท จีกปลาแดกพี่น้องจีกปลาแดกปลาแดกกับตอนหน่อยพ่น อืม ขามีขาอ่อนเด้อเขากันแห้ง แข็ง แซ่บคัก ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe subscribe แน่ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อ อืม
แซ่บ
แซ่บ
นี่ บึน บึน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 
อืมนะคะคลิป
มาพี่ไม่ไว้ท้ายคลิปด้วย
เฮ้ย
น้อง
ไม่ไว้ท้ายคลิปด้วย
บอย
ได้เลยน่ะ
อ่างลงอ่างลง แซ่บพี่น้องแซ่บ
พี่น้องแด้
อืม อืมพี่น้องแซ่บลูกไส้หล่ะเหรอวะ ไส้หล่ะว่าพี่น้องแซ่บ
ได้ยังประเทศ
นี่น้องแด้
ของมากเลยพี่น้องมาขาย มากอีหลี
วงเบดงเบ
มาก
ได
มากจนได้ปัวได้ปลูกซื้อต้นมาปลูกไว้ให้กิน เห็นว่าเมียมาก็ไปซื้อต้นอยู่แม่โจนถ้าลงมาปลูกไว้ให้พี่น้องสามสี่ต้น
น้ำวง น้ำดูบอปิว น้ำดูบงบอปิว นี่น้ำเด็กดูนี่นี่ดู อืม เด็กไม่โดน ไม่โดน
ตายแล้ว <laughs> ลูกชาย เอาแข้งก็จากสวนหลังบ้านเลยพี่น้อง ของแข้งก็จากสวนหลังบ้าน อืม เดี๋ยว
น้ำบิว
บักสตอพี่น้องสั่งมาแต่สัตหีบ
พ่อ
ชลบุรี แซ่บสตอเพิ่นรุ่นนี้แซ่บแห้ง แกพอดี นี่แล้วอ่ะ งับออก เอ้ยบอสให้ยังไป ไอ้บอสให้ยังไอ้บอสให้ยัง ลูกไส้กับกวนพี่น้อง หยิบปลาแดกพี่น้องหยิบปลาแดก อืม
ไม่ได้
อืม อืม อืมอหย่างร้อยพี่น้อง ปืนสีน้ำร้อยพี่น้อง ไอ้บอสได้ฮะ
เดี๋ยวไป
อืม
เอามา
ไอ้เบิ้งอยู่บ่เขาบ่ลง
เอามา
เอาอย่าง
เอามา
เอาอย่าง
พูดเอามา เอามา
วันนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องพอกันคลิปหน้า พอแล้วค่ะพี่น้อง
เอา
พอแล้ว สวัสดีค่ะ
เห็นว่าเขาเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่หมวยด้วยค่ะ กดติดตามน้ำด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ